การให้ทานนั้นถ้ามองแต่ทางกาย ก็เห็นแค่เรายื่นมือให้สิ่งของกับคนอื่น แต่ถ้ามองเข้ามาที่ใจด้วยก็จะเห็นว่าเราให้ความชุ่มชื่นกับตัวเอง บุญที่เกิดขึ้นเป็นบุญระดับให้ความชุ่มชื่น กับทั้งเขาทั้งเราชั่วคราวเป็นครั้งครั้ง ผลบุญเกิดขึ้นแล้วก็หมดไปได้ ส่วนการรักษาศีลถ้ามองแต่ทางกาย ก็เห็นแค่เราป้องกันคนอื่นไม่ให้รับอันตราย ไม่ให้เดือดร้อนจากตัวตนของเรา แต่ถ้ามองเข้ามาที่ใจด้วย ก็จะเห็นว่าเราป้องกันตัวเองไม่ให้เดือดร้อน จากบาปเวรและการตกไปอยู่ในโลกด้านมืด บุญที่เกิดขึ้นเป็นบุญระดับให้ความปลอดภัย กับทั้งเขาทั้งเราชั่วคราว เป็นครั้งครั้ง ผลบุญเกิดขึ้นแล้วก็หมดไปได้ สำหรับการเจริญสตินั้น ถ้ามองแต่ทางกายก็เห็นแค่เรานั่งหลับตาทำสมาธิบ้าง เดินจงกรมอยู่บนลู่เดี่ยวตามลำพังบ้าง แต่ถ้ามองเข้ามาที่ใจด้วยความเข้าใจ ก็จะเห็นว่าเรากำลังถอดถอนต้นเหตุแห่งความเห็นแก่ตัว และต้นตอแห่งการมีตัวตนมาเบียดเบียนกัน ชนิดไม่กลับกำเริบขึ้นมาอีก บุญที่เกิดขึ้นจึงเป็นบุญระดับที่ให้ทั้งความชุ่มชื่น ให้ทั้งความปลอดภัยกับทั้งเขาทั้งเราอย่างถาวร เมื่อบุญผลิผลถึงการบรรลุธรรม ก็จะไม่กลับไม่เปลี่ยนอีก พวกเราอาศัยอยู่ในจักรวาลแห่งการเบียดเบียน จักรวาลแห่งการกระทบกระทั่ง ชนกันตั้งแต่อะตอมยันดวงดาว รบกันตั้งแต่สัตว์ยันมนุษย์ มีสิทธิประทุษร้ายกันตั้งแต่ญาติยันชนชาติเผ่าพันธุ์ อารมณ์ไม่ดีหรือเมายาขึ้นมา ก็ฆ่าได้แม้กระทั่งพ่อแม่แท้ๆ หรือลูกในไส้ ไม่ใช่ว่าเราอยู่ในวังวนการเวียนว่ายตายเกิด แล้วจะช่วยอะไรญาติพี่น้อง จากการไม่ต้องเบียดเบียนกันได้ตลอดไป ตัวของจักรวาลเองก็แสดงตนอยู่ว่า คือห้วงแห่งความมืดเป็นอนันต์ จะกี่แสนล้านดาราจักรก็ทำความสว่าง ขับไล่ความมืดอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ไม่ได้ ผู้ถอนตัวออกจากจักรวาลแห่งการเบียดเบียน จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้สละสิทธิ์สร้างอันตราย สละสิทธิ์จากการอยู่ในวงจรการเบียดเบียนผู้อื่นนับไม่ถ้วน ไม่ใช่เพียงพ้นแล้วเฉพาะตน นั่นแหละคือคำอธิบายว่า ทำไมความสว่างนี้จึงเป็นความสว่างอย่างที่สุด และเหตุใดบุญนี้จึงเป็นบุญขั้นสูงสุด ร้อยเรียงจากหลากบทความของคุณดังตฤณ